ประเทศจีนผลิตการ์ดจอของตัวเองได้แล้วครับ นี่คือการ์ดจอ Big Island จากบริษัท Tianshu Zhixin จากจีน โอ้โห คุณผู้ชมครับ เคยมีข่าวก่อนหน้านี้เนาะว่า คนจีนหรือบริษัทในจีนโรงงานในจีนพยายามที่จะผลิตการ์ดจอเองใช่ไหมครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไปแข่งขันกับตลาดโลกได้ ตอนนั้นเราก็ขำกันนะครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า เทคโนโลยีจะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบริษัทนี้เขาออกแบบชิปของเขาเอง แล้วไปจ้างโรงงาน ที เอส เอ็ม ซี ผลิตครับ ไปจ้างไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ผลิตนะฮะ บริษัทนี้ชื่อบริษัทว่า Tianshu Zhixin นะครับ เป็นบริษัทที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้ ผมออกเสียงผิดผิดต้องขออภัยด้วย ผมเป็นจีนแต้จิ๋ว ผมไม่ได้เป็นจีนกวางตุ้งนะฮะ มันอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องนะครับ เปิดตัว จี พี ยู เขาครับ ยี่ห้อ Big Island <laughs> โอ้ชื่อชื่อเท่มากนะครับ ใช้ขบวนการออกแบบเองนะครับ เป็นขบวนการผลิตชิปที่ เจ็ด นาโนเมตร เป็นเทคโนโลยีแบบ FinFET ด้วยก็คือมีขาเชื่อมต่อของตัว ซี พี ยู นะครับ อยู่ในตัวนะครับ ซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อแล้วมันพ่วงต่อๆกันไปได้ มันทำให้ระบบจ่ายไฟ จ่ายไฟจากทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งวิ่งไปทะลุทั้งแผงได้ โดยที่ไม่ต้องมีกระโดดการกระโดดข้าม ถึงเขาเรียกว่า FinFET นะฮะนะฮะ ซึ่งใช้ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตครับนะฮะ ซี พี ยู ตัวนี้ชิปตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ ซี พี ยู จี พี ยู จี พี ยู ตัวนี้นะครับ สามารถประมวลผลได้ นี่ที่ความเร็ว สามสิบเจ็ด teraflop สามสิบเจ็ด teraflop ทำอะไรได้บ้าง ผมก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไง ถามว่ามันเยอะไหม มันก็เยอะในระดับการ์ดจอระดับกลางๆทั่วไปนะครับ ซึ่ง จี พี ยู Big Island ตัวนี้เขาบอกว่าไม่ได้เป็น จี พี ยู สำหรับเล่นเกม อ่า ใครที่ดีใจ โอ้ยการ์ดจอจีนจะมาแล้ว เราจะได้ไม่ต้องหวังพึ่ง NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ ซึ่งมันราคาแพงเหลือเกิน ไม่ไม่ไม่ตัวนี้เป็นจะการ์ดจอแบบ general purpose ก็คือเอาไว้ใช้ในงานประมวลผลงานคำนวณ ไม่ได้มี engine ของเกม คือเขาไม่ได้ทำเป็นการ์ดจอเล่นเกมไง เพราะฉะนั้น อาจจะแสดงผลได้อย่างเดียว แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเกม หรือว่าไม่มีระบบเกมที่อะไรสารพัดที่เขามีอยู่ในการ์ดจอทุกวันนี้นะฮะเขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับงานประมวลผลทั่วไปไม่ได้เน้นเล่นเกมเป็นหลักครับ แต่สิ่งที่ใส่เข้ามาเนี่ย เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะ ก็คือ High Bandwidth Memory ครับนะฮะ เอช บี เอ็ม ที่ผมเคยอ่านข่าวแล้วนะฮะ High Bandwidth Memory ตัวนี้เนี่ย ในอนาคตเราสามารถอัปเกรดมันให้มันเป็น Memory ที่สามารถประมวลผลใน Memory ได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นตัวอนาคตอย่างแท้จริง ถ้าตัวนี้ จี พี ยู สามารถประมวลผลได้แล้ว แล้วมันใช้ High Bandwidth Memory ตัวนี้อนาคตเป็น ซี พี ยู ได้เองเลยนะ แต่มันจะเป็น ซี พี ยู ที่มีขนาดใหญ่มาก ไม่ได้เป็น die เหมือน ซี พี ยู อย่าง Intel หรือ เอ เอ็ม ดี แต่เป็น ซี พี ยู ที่มีขนาดเท่าการ์ดจอ แล้วใช้ประมวลผลได้ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจมาก ๆ นะครับ มี High Bandwidth Memory ขนาด สามสิบสอง กิก เน้นไปที่การทำงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เห็นไหมนี่เอาการ์ดจอตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วไปช่วย ซี พี ยู ของเซิร์ฟเวอร์ประมวลผล แจกจ่ายงานส่วนย่อยๆมาแล้วมา holding ไว้ในตัวมัน เพราะมันมีแรมแบบ High Bandwidth ถึง สามสิบสอง กิก ตัวนี้ถือว่าเอาไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ วงการเซิร์ฟเวอร์จะฮือฮาเลยนะครับ จะวางขายจริงเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มผลิตแล้วนะครับ Tom's Hardware กำลังจะเอาไปทดสอบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นผู้ผลิตการ์ดจอหรือ จี พี ยู หน้าใหม่ของโลกนี้เลยนะครับจำชื่อนี้ไว้ดี Tianshu Zhixin
ล้ำหน้าโชว์